ส่วนเหตุระเบิดของสารโพแทสเซียมที่อำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่นั้นวันนี้ทางทหารได้ส่งเครื่องมือตรวจจับความร้อนนะครับในการลงพื้นที่ไม่พบว่าอาจจะมีความร้อนที่ก่อให้เกิดการปะทุขึ้นมาได้อีกครับขณะที่กองพิสูจน์หลักฐานก็เตรียมลงพื้นที่เก็บหลักฐานช่วงเที่ยงวันนี้ ที่บ้านเลขที่ 34 หมู่ 2 บ้านไร่ ตำบลดอยเต่า อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถเข้าไปสำรวจในบ้านที่เป็นจุดเกิดเหตุได้นะครับ ทำได้เพียงแค่กั้นพื้นที่จากจุดเกิดเหตุ ไม่ให้ประชาชนเข้าใกล้ ขณะที่ชุดศูนย์บรรเทาสาธารณภัย สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย ได้นำเครื่องตรวจจับสัญญาณความร้อนไปสแกนในพื้นที่จุดเกิดเหตุ ไม่พบสัญญาณความร้อนที่อาจเกิดการปะทุซ้ำได้อีก และไม่พบสัญญาณชีพของผู้รอดชีวิตครับ
หัวหน้าศูนย์หน่วยบรรเทาสาธารณภัยภาค 3 หรือสนพ.3 ระบุนะคะว่าจากนี้ไปทหารจะเข้าเคลียร์พื้นที่โดยรอบจุดเกิดเหตุแต่ยังไม่เข้าไปพื้นที่จุดเกิดเหตุจนกว่าพิสูจน์หลักฐานจากจังหวัดเชียงใหม่จะมาถึงค่ะซึ่งคาดว่าจะเริ่มต้นได้ก่อนเที่ยงวันนี้นอกจากนี้ฝ่ายปกครองก็ตั้งศูนย์บรรเทาทุกข์ห่างจากจุดเกิดเหตุ 200 เมตรเพื่อให้ประชาชนที่เดือดร้อนแจ้งความเสียหายรวมทั้งอาการบาดเจ็บเพื่อที่จะเยียวยาในลำดับต่อไป
สำหรับยอดผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีทั้งหมด 7 คนนะครับ บาดเจ็บเล็กน้อยแพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้แล้ว ส่วนผู้สูญหาย 2 คนคือนางพยอมนันตสารอายุ 45 ปีเจ้าของบ้าน และนางสมชัยแสงแก้วอายุ 42 ปีพี่สะใภ้ถูกระบุว่าอยู่ในบ้านพักขณะเกิดเหตุ และยังไม่ยืนยันการเสียชีวิตนะครับ จนกว่าเจ้าหน้าที่จะพิสูจน์ชิ้นเนื้อและตรวจ DNA ตรงกันครับ
เราจะไปตามกันต่อเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะที่มีเหตุระเบิดเกิดขึ้นซึ่งล่าสุดนั้นความคืบหน้าเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานและเจ้าหน้าที่ EOD ก็เข้าตรวจสอบพื้นที่รายละเอียดล่าสุดเป็นอย่างไรไปสอบถามจากคุณมะลิแซ่ฉินนะคะจากอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่รายงานทางโทรศัพท์สวัสดีค่ะคุณมะลิคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณชมพูนุชคุณเกณฑ์สิทธิ์คะตอนนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและเจ้าหน้าที่หน่วย EOD ก็เดินทางมาถึงพื้นที่เกิดเหตุแล้วนะคะหลังจากที่รอกันมาเป็น10 ชั่วโมงเลยนะคะทันทีที่เจ้าหน้าที่มาถึงก็ได้ลงพื้นที่เข้าไปเก็บภาพถ่ายตัวอย่างนะคะแล้วก็เอกสารที่พบในพื้นที่ซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยพบว่ามีสารโพแทสเซียมบางส่วนนะคะยังกระจัดกระจายในพื้นที่นอกจากนี้ก็พบอวัยวะชิ้นส่วนของร่างกายมนุษย์แต่ว่าก็ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นของใครจนกว่าจะได้รับการพิสูจน์อัตลักษณ์นะคะก็จะระบุได้ว่าเป็นของเจ้าของบ้านทั้งสองรายหรือไม่นะคะขณะที่ตอนนี้ฝนเองก็ยังตกลงมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีชาวบ้านทยอยมาดูเหตุการณ์จำนวนมากท่ามกลางความหวาดผวาว่าเอ๊ะสถานการณ์แบบนี้จะเกิดที่บ้านกับตัวเองหรือเปล่าเพราะว่า บ้านบริเวณรอบๆนี้ค่ะก็มีลักษณะของการเก็บสารในลักษณะนี้คล้ายกันเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่มีการ เร่งผลผลิตลำไยเพื่อให้ได้ในอีก8 เดือนข้างหน้านี้นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยทางผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนา ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะคะ พลตรีชัยพฤกษ์อาริยภาคนะคะก็ให้ข้อมูลกับเราว่า การครอบครองสารโพแทสเซียมเนี่ยค่ะก็ต้องขออนุญาตโดยกระทรวงกลาโหมซึ่งมีกรม
ครับ
อุตสาหกรรมทหารเนี่ยเป็นผู้ควบคุมซึ่งการอนุญาตจะอนุญาตผ่านเกษตรจังหวัดหรือตัวแทนจำหน่ายโดยให้เกษตรจังหวัดเป็นผู้รวบรวมจำนวนเกษตรกรที่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้สารโพแทสเซียมคลอเรตนะคะโดยกำหนดว่า เกษตรกรที่มีพื้นที่การปลูกให้นับจำนวนต้น1ต้นต่อ1กิโลกรัมซึ่ง การอนุญาตในลักษณะนี้จะอนุญาตในวง จำนวน1ปีไม่เกิน 60,000 ตันแต่ว่าการนำเข้ามานี้จะต้องเข้ามาเป็นละลอกละลอกไม่ใช่นำเข้ามาทีเดียวครั้งเดียวนะคะ
ครับ
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุตอนนี้เนี่ยท่านนายอำเภอ ดอยเต่าเนี่ยท่านก็ได้มีการสั่งการให้ชุดชรบแล้วก็ฝ่ายปกครองเนี่ยออกไปเร่งสำรวจร้านจำหน่ายพวก เคมีภัณฑ์หรือเครื่องมือทางการเกษตรซึ่งอยู่รอบๆดอยเต่าเนี่ยค่ะมีมากกว่า100 ล้านซึ่งตอนนี้ก็น่าจะอีกสักพักก็น่าจะได้ข้อมูลว่าจริงๆแล้วสารโพแทสเซียมคลอเรตที่มีอยู่ในพื้นที่ดอยเต่าตอนนี้มีอยู่ประมาณเท่าไหร่อะค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม